ใหญ่คนที่ทำวิจัยท่องเที่ยวก็จะจบท่องเที่ยวนะครับอันนี้คนวิจัยท่องเที่ยวจบเกษตรนะครับแล้วก็ทำงานวิจัยกับอาจารย์ที่จบด้านท่องเที่ยวแล้วก็ทีมงานเรามีประมาณสิบแปดคนนะครับจากหลายๆคณะนะฮะมีคณะศึกษาศาสตร์บริหารธุรกิจนะครับที่สอนเรื่องท่องเที่ยวนะครับแล้วก็มีเกษตรนะครับก็มีหลายๆคณะนะครับอยู่ด้วยกันแล้วก็สังคมศาสตร์ครับขอแผ่นต่อไปเลยครับ อันนี้ภาคตะวันออกรู้อยู่แล้วใช่ไหมครับมีเรื่องของกิจกรรมผลไม้นะครับท่องเที่ยวสวนผลไม้ถนนผลไม้นี่รู้จักกันดีอยู่แล้วใช่ไหมครับเพราะว่าทุกคนเรียกว่าถ้าเกิดว่ามาระยองเนี่ยทุกคนรู้จักการท่องเที่ยวผลไม้นะครับเราก็เลยใช้จังหวัดนี้เป็นจุดเริ่มต้นของโครงการเราเหมือนกันนะครับ ต่อไปเลยครับ แผ่นต่อไปเลยครับ ครับในเรื่องของวัตถุประสงค์นะครับอย่างที่เมื่อกี้คุณพี่ถามนะครับว่าเรามีทีมวรนเรศวรเข้าไปวิเคราะห์ใช่ไหมครับเข้าไปวิเคราะห์สังเคราะห์นะครับว่า ทางการท่องเที่ยวเกษตรของเราเนี่ยมีความพร้อมมากน้อยขนาดไหนนะครับแล้วก็ที่สองคือเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์นะครับเหมือนท่านท่าน ผู้อำนวยการทททนะครับพูดถึงว่าเราจะมีเส้นทางท่องเที่ยวผลไม้ใช่ไหมครับจริงๆเรามีอยู่แล้วแต่นี้เราจะเชื่อมว่าจะเป็นท่องเที่ยวผลไม้กบท่องเที่ยวผลไม้พื้นเมืองท่องเที่ยวผลไม้เบญจพรรณหรือว่าท่องเที่ยวผลไม้ที่เป็น low carbon นะครับทำไมต้องเป็น low carbon นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ตอนนี้นะครับในกระแสของโลกเองเลยนะครับเนื่องจากภาวะโลกร้อนนะครับหรือบางคนบอกว่าโลกรวนอุณหภูมิสูงขึ้นเราจะร้อนขึ้นนะฮะดังนั้นแล้วในยุโรปเขาบอกว่าถ้าเกิดเราจะทำการค้าขายกับเขานะครับไม่ว่าสินค้าอะไรก็ตามคุณไปประเมินก่อนคุณปลดปล่อย ตัวคาร์บอนเท่าไหร่ก็คือเทียบเท่าคาร์บอนไดออกไซด์นะครับเป็นหน่วยเป็นตันนะครับอันนี้เดี๋ยวรายละเอียดตอนที่จัดอบรมจริงเดี๋ยวผมจะมีการอบรมเรื่องนี้บรรยายเรียกว่าสามชั่วโมงเลยนะครับเพื่อจะเข้าใจแล้วก็คำนวณคาร์บอนเครดิตคงได้ยินคาร์บอนเครดิตเนาะครับส่วนผลไม้เราขายคาร์บอนเครดิตได้นะครับถ้าอยากรู้เดี๋ยวไปอบรมกับเรานะฮะแล้วก็ ยินดีครับยังไม่ได้ประกาศนะครับว่าจะวันที่เท่าไหร่นะครับแล้วก็ในส่วนของ เรื่องของเส้นทางท่องเที่ยวนะครับอีกอันหนึ่งก็คือกิจกรรมฮะ กิจกรรมที่นักท่องเที่ยว ที่จะเข้ามาที่สวนของท่านแล้วจะมีกิจกรรมอะไรบ้างผมว่าอะไรนะฮะ นั่งอะไรนะช่าง ช่างนะ เออเออซื้อซื้อช่างนั่งขายเออทำนองนั้นนะครับถ้าเกิดว่าเราเป็นนักเที่ยวยุโรปมาสมมติว่ากลุ่มยุโรปนะครับหรือกลุ่มอเมริกากลุ่มอะไรก็ตามที่เขาสนใจเรื่องของการปลดปล่อยคาร์บอนสุทธิเป็นศูนย์ก็คือการลดการปลดปล่อยนะครับถ้าเกิดว่าเราขับมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมครับเรานั่งเครื่องบินมันก็จะปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับมาเยอะนะครับก็คือเขาเรียกว่ามีการปลดปล่อยเยอะถ้าเกิดเรากักเก็บก็คืออะไรครับเราปลูกต้นไม้ใช่ไหมเราปลูกต้นไม้ในสวนผลไม้เรามีต้นทุเรียนต้นไม้มังคุดต้นอะไรล่ะลองกองใช่ไหมครับเราเป็นฝ่ายกักเก็บดังนั้นแล้วเราสามารถที่จะเข้าประเมินในสวนเรานะครับว่าเรามีคาร์บอนเครดิตเท่าไหร่ ถ้าวันใด มีหน่วยงานจะมาซื้อหน่วยงานเอกชนเช่นปตท นะครับการบินไทยนะครับทุกสายการบินนะครับไม่ว่าแอร์เอเชียนกแอร์เอ่ยอะไรนะไอตัวไลออนแอร์อะไรก็ตามเนี่ยนะครับเขาเราซื้อตั๋วเครื่องบินนะครับเขาจะบอกเลยว่าเที่ยวบินเนี่ยมันปล่อยคาร์บอนมาเท่าไหร่ ฉะนั้นแล้วเขาจะต้องรวบรวมการปล่อยคาร์บอนของเขาเนี่ยแล้วต้องไปซื้อกับหน่วยงานที่กักเก็บ นะครับนั้นไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับพวกเราในเรื่องของการประเมินคาร์บอนเครดิตนะครับแต่ผมไม่ได้หมายความว่าเราจะขายได้ราคาสูงนะครับเดี๋ยวรายละเอียดเราไปพูดถึงวันที่เราอบรมนะเอาเป็นว่า เรื่องของกิจกรรมนะครับว่าเราจะทำกิจกรรมอะไรบ้างนะครับเช่นเส้นทางท่องเที่ยวและกิจกรรมในการที่จะกักเก็บคาร์บอน นะครับ แล้วประการที่สามก็คือเรื่องของการทำนโยบายครับก็คือข้อเสนอแนะเชิงนโยบายนะครับเราก็เป็นมหาลัยที่ทำเรื่องของงานวิจัยนะครับแล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานบริหารทุนนะครับเพื่อเสริมสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันนะครับหรือบพขนะเรียกง่ายๆบใบไม้ขอไข่พอบใบไม้พอพานขอไข่ นะครับอันนี้ก็หน่วยงานที่ดูแลเรื่องการท่องเที่ยวของประเทศไทยนะครับก็ทำงานมี เอ็ม โอ ยู กับทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ เอ็ม โอ ยู หลายหน่วยงานนะครับเราก็เป็นหน่วยงานตรงนี้ก็คือว่าหลังจากที่เราทำตรงนี้เสร็จเนี่ยก็จะมีทำในเรื่องของการระดมสมองของ พี่น้องเกษตรกรนะครับที่ทำเรื่องท่องเที่ยวเกษตรเนี่ยมาช่วยกันเขียนข้อเสนอแนะเชิงนโยบายถ้าเราจะทำท่องเที่ยวอะไรฮะเกษตรมุ่งสู่คาร์บอนสุทธิเป็นศูนย์เนี่ยตอนนี้ทททช่วยสนับสนุนแล้วใช่ไหมครับที่ว่าได้คนละอะไรคนละร้อยสิบสิทธิ์ใช่ไหมเมื่อกี้ใช่ไหมครับทั้งหมด สามพัน สิทธิ์ที่ผมฟังอยู่ใช่ไหมครับก็จังหวัดอื่นบ้างล่ะนะครับจังหวัดอื่นอย่างพิษณุโลกก็อยากทำเหมือนกันใช่ไหมเอออาจจะต้องมีการข้อเสนอแนะอื่นๆว่านอกจากมีสิทธิ์ตรงนี้แล้วมีอะไรอื่นอย่างอื่นมีไหมหรือว่าข้อเสนอแนะให้กับรัฐบาลว่าช่วยประเมินคาร์บอนเครดิตแต่ละส่วนได้ไหม แต่ละส่วนเนี่ยมันจะต้องมีพื้นที่ตั้งแต่สิบไร่ขึ้นไปนะครับ ถ้าต่ำกว่าสิบไร่ท่านไม่สามารถขายคาร์บอนเครดิตได้นะครับราคาเฉลี่ยตอนนี้อยู่ประมาณหนึ่งตันของคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่านะครับก็คือประมาณหนึ่งร้อยถึงสองร้อยบาท นะครับต่อตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่านะครับแต่ถ้าเกิดว่าของธกสไอ้ธกสนะฮะเขาจะบอกว่าขายถึง สามพัน บาทต่อตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่านะครับอันนั้นเขาเป็น พี อาร์ ครับก็คือประชาสัมพันธ์ นะครับประชาสัมพันธ์ก็คือโปรโมทนะฮะที่ว่าเขาไปนับไอ้ป่าชุมชนป่าอะไรทั้งหลายแหล่แล้วก็ขายตันละ สามพัน นะความจริงมันไม่ได้นะครับมันได้อยู่ประมาณสองร้อยฮะสูงสุดนะครับตอนนี้นะครับณปัจจุบันแต่ว่าอนาคตอาจจะสูงขึ้นนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกครับยุโรปทุกสายการบินที่บินเข้ายุโรปจะต้องจ่ายค่า การปล่อยคาร์บอนนะครับนั้นเขาก็ต้องอะไรครับไม่ไปปลูกป่าก็ต้องซื้อจากพวกเรา นะครับที่มีพื้นที่แต่สิบไร่ขึ้นไปนะฮะต่ำกว่าสิบไร่ไม่ได้นะครับเพราะถือว่าเป็นกติกาที่เขาใช้กันทั่วโลกนะครับแล้วก็วิธีการประเมินนะครับวิธีการขายคาร์บอนเครดิตวันที่อบรมเราจะเล่าให้ฟังนะครับคราวนี้ในส่วนของ การท่องเที่ยวเมื่อกี้เล่าให้ฟังนะครับสามข้อนะครับวัตถุวัตถุประสงค์หลักนะครับต่อไปนะครับ พื้นที่ศึกษาเนี่ยเราก็ทำในแปดจังหวัดนะครับนครนายกปราจีนบุรีสระไอ้สระแก้วนะครับฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดก็คือวิ่งอยู่ในพื้นที่ตะวันออกนี่แหละก็จะเจอทีมนเรศวรนะฮะมีอาจารย์ถึงสิบแปดท่านแล้วก็มีผู้ช่วยวิจัยประมาณ สี่ห้า คนนะครับที่วิ่งในพื้นที่ตรงนี้นะครับก็เข้าไปเมินตามสวนที่เจอแล้วครับนะฮะอาจจะแปลกใจว่ามาไกลนะฮะ แต่เราทำงานร่วมกับที่นี่ครับก็คือราชมงคลนะครับกับมหาลัยบูรพาที่นี่นะครับเป็นพูดง่ายทำงานร่วมกันครับต่อไปครับ คราวนี้อย่างที่ผมนำเรียนนะครับว่านอกจากวิเคราะห์ศักยภาพแล้ววิเคราะห์ความต้องการแล้วก็คือเราไปทำแบบสอบถามด้วยนะครับเราจะเห็นว่าตอนนี้ทำไมเรามีเด็กของเราเข้าไปแบบสอบถามตามแหล่งท่องเที่ยวเกษตรทั้งหมดเลยว่าทางด้านความต้องการของนักท่องเที่ยวเขาต้องการอะไรบ้างถ้ามาท่องเที่ยวเกษตรแล้วก็ตัวแหล่งเองเนี่ยนะครับแหล่งท่องเที่ยวเองเนี่ยมีอะไรที่พร้อมที่จะให้นักท่องเที่ยวบ้าง นะครับนี่คือทำแบบประเมินนะครับแล้วก็สุดท้ายเองเนี่ยเราก็จะมีเรื่องของการจัดอบรมอย่างที่เล่าให้ฟังนะครับอบรมเรื่องของการกักเก็บคาร์บอนนะครับอบรมในเรื่องของการขายคาร์บอนเครดิตอบรมในเรื่องของการสร้างนโยบายเชิงนโยบายนะครับว่าพูดง่ายๆคือเกษตรกรต้องการอะไรให้รัฐบาล สนับสนุนเรื่องอะไรบ้างนะครับอย่างที่ตอนนี้ทททสนับสนุนเรื่องของสิทธิ์ใช่ไหมครับที่ว่าได้คนละร้อยอะไรทำนองนี้นะครับสิทธิ์ละร้อยก็อาจจะมีเรื่องอื่นตามมานะครับเช่นเอาไปลดภาษีกันได้ไหมนะครับหรือว่าทำนองนี้นะครับก็จะเป็นข้อเสนอแนะเชิงนโยบายที่เราจะเสนอให้กับรัฐบาลนะครับ แล้วประเด็นสุดท้ายนะครับก็คือนอกจากข้อเสนอแนะแล้วอะไรต่างๆแล้วเนี่ยเราก็จะเอาโครงการของท่านเนี่ยนะครับเช่นเมื่อกี้เราได้ยินว่าอะไรนะสวนพัตตาแลนด์นะฮะเมื่อกี้ไปหาน้องมาเมื่อ สัปดาห์สองสัปดาห์ที่แล้วนะครับแล้วก็ไปหลายๆส่วนนะครับเราก็จะเก็บข้อมูลของแต่ละที่นะครับเสร็จแล้วเราก็จะเอากิจกรรมของแต่ละส่วน นะครับเอาไปเสนอขายให้กับ เรื่องของการท่องเที่ยวนานาชาติก็คือมันจะมีงานการท่องเที่ยวนานาชาติอยู่ที่เยอรมัน นะครับที่เรียกว่าเรียกว่า World Tourism Management นะครับกับอีกงานหนึ่งก็เป็นงานของการท่องเที่ยวชุมชนนะครับ Community Tourism อะไรทำนองนี้นะครับก็มีที่เยอรมันกับที่อังกฤษนะครับก็จะเป็นการเสนอการท่องเที่ยวให้กับทางต่างชาติแล้วก็พานักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาในประเทศไทยก็คือมีการทดสอบเส้นทางการท่องเที่ยวนะครับอันนี้ก็เป็นหน่วยงานของบพขจะทำในเรื่องของการทดสอบแหล่งท่องเที่ยวนะครับแต่ที่พวกเราจะต้องเกี่ยวข้องก็คือ ขอรับทราบครับว่าแต่ละแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยสมมติของพี่เนี่ยถ้าเกิดท่องเที่ยวไปแล้วเนี่ย พี่มีกิจกรรมอะไรให้เขาทำบ้าง เราไม่ต้องห่วงเรื่องภาษาครับเพราะเรามีทีมภาษาไปให้นะครับมีไกด์ไปให้อยู่แล้วเขาแปลภาษาให้เรียบร้อยไม่ต้องห่วงเพียงแต่ว่าพี่จะมีกิจกรรมให้เขาทำเช่นบางสวนบอกว่าไปช่วยผสมเกสรทุเรียน บางสวนบอกว่าไปช่วยเก็บทุเรียนบางสวนบอกว่าให้ชิมหลายๆพัน นะครับแล้วก็พาเดินสวนนะครับเส้นทาง คาร์บอนเครดิตสั้นๆเลยนะครับ มันมีสี่ประการฮะอันที่หนึ่งคือการเดินทาง ถ้าปกติเรามีรถรางเดินทางใช่ไหมเราก็แนะนำไอ้สุภัตตาแลนด์เราเปลี่ยนรถดีไหมจากรถดีเซลรถเบนซินเนี่ยเอาเป็นรถไฟฟ้าดีไหมรถแบตเตอรี่มันก็จะไม่ปล่อย คาร์บอนมอนอกไซด์ถูกไหมหรือไม่เปลี่ยนไม่ปล่อยในเรื่องของคาร์บอนออกมาถูกไหมก็จะเป็นเรื่องของรถหรือการเดินทางแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่เราไม่เราไม่ได้เป็นผู้ประกอบการขนาดใหญ่เราบอกว่าเราเป็นสวนที่ประมาณสิบยี่สิบไร่งั้นก็จัดเส้นทางเดิน ถูกไหมครับเดินหรือขี่จักรยานนะครับขี่จักรยานที่เป็นเส้นทางท่องเที่ยวว่าเดินจากจุดนั้นไปจุดนี้อะไรทองนี้นะครับก็คือ ไม่ใช้รถรางที่ใช้เครื่องยนต์ดีเซลนะครับหรือเครื่องที่เป็นเบนซินนะครับอันที่สองคือเรื่องที่พัก นะครับสุพัฒนาแลนด์เราก็แนะนำว่าที่พักเราเป็นโซลาร์เซลล์ดีไหมเราเปิดแอร์ก็จริงแต่ว่าเป็นโซลาร์เซลล์ นะครับก็คือจะลดในเรื่องของการใช้ไฟฟ้าซึ่งมาจากอะไรครับถ่านหินใช่ไหมฮะซึ่งปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์สูง นะครับอันที่สามคือเรื่องอาหาร ที่เมื่อกี้บอกว่ามีอาหารพื้นเมืองใช่ไหมครับเออถ้าเป็นเราดูแลนักท่องเที่ยวเช่น ฝรั่งมานะครับพาไปกินอะไรฮะไอ อาหาร กระชับใช่ไหมใช่ไหมที่แกงใช่ไหมไอผักกระชับเออผักกระชับอ่ะเนี่ยนะเป็นอาหารพื้นเมืองที่อื่นไม่มีใช่ไหมมีคุณค่าทางอาหารสูงอะไรทำนองเนี้ยหรือว่าเรามีแกงอะไรครับเมื่อกี้พวกเราพูดถึงแกงอะไรสักอย่างหนึ่งอาหารพื้นเมือง อ่านั่นแหละนะครับก็นักท่องเที่ยวอาจจะลองชิมดูนะครับอาจจะต้องทำรสชาติให้มันเป็นอะไรกลางๆนิดนึงนะอย่าเผ็ดมากนะครับเพราะว่าต่างชาติทานเผ็ดมากไม่ค่อยได้นะครับอันนี้เป็นเรื่องอาหารก็คืออาหารพื้นเมืองไม่ใช่ว่าเราไปแหล่งท่องเที่ยวไปสวนทุเรียนพี่มีทุเรียนให้กินเสร็จแล้วพี่เลี้ยงปลาแซลมอนปลาแซลมอน ที่ต้องออกมาจากนู่นทะเลลึกที่ไหนก็ไม่รู้ใช่ไหม อ่าเพราะว่าถ้าเกิดพี่เอาปลาแซลมอนมามันต้องขนส่งมาใช่ไหมมันก็ปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์เยอะแยะเลยแต่ถ้าเกิดว่าพี่ใช้อาหารพื้นเมืองในพื้นที่ของท่านเองนะครับมันก็จะต้องไม่มีการขนส่งถูกไหมครับมันก็เป็นการ ลดการปลดปล่อยคาร์บอนได้ อันที่สี่ประการสุดท้ายอย่างที่ท่านผอ.พูดนะครับเรื่องของการกำจัด ของเสียเช่นเปลือกทุเรียนเนี่ยเราจะไปทำอะไรเราจะไปทำปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกเราจะไปทำอะไรที่มันมีมูลค่ามากกว่านั้นตอนนี้เขาเอาเปลือกทุเรียนไปทำนี่ฮะย่อยด้วยเอนไซม์นะครับแล้วไปทำอาหารสัตว์ เลี้ยงโค โคเนื้อครับที่เป็นเนื้อที่เป็นอะไรนะเนื้อที่ เนื้อวากิวอะไรพวกเนี้ยนะครับที่นครสวรรค์เขาทำนะครับเราอาจจะเชิญวิทยากรจากนครสวรรค์มาบรรยายพวกเราทำว่าเปลือกทุเรียนเนี่ยถ้าย่อยด้วยเอนไซม์แล้วเนี่ยมันสามารถทำอาหารสัตว์ได้ก็คือขายเป็นอาหารข้น ให้กับโคเนื้อนะครับโคเนื้อก็จะมีคุณภาพดีแล้วก็สามารถขายได้เป็นเนื้อวากิวนะครับที่มีคุณภาพแพงนะครับหรือราคาสูงขึ้นนะครับนี่คือภาพรวมโครงการเรานะครับแบบเร็วๆนะครับสั้นๆนะครับก็คงไม่รบกวนพวกเรามากแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นภาพของแหล่งท่องเที่ยวต่างๆซึ่งเดี๋ยวผมอนุญาตแชร์ลงไปในไลน์กลุ่มแล้วกันนะครับกลุ่มไลน์ของเราเผื่อใครอยากจะไปดูรายละเอียดนะครับแต่เนื้อหาสาระจริงๆมีแค่นี้ครับคือผมจะเข้าไปช่วยประเมินแล้วก็เรื่องการประเมิน star เหมือนกันนะครับเมื่อกี้ ก็คุยกันนะครับในทีมวิจัยของเราว่าเดี๋ยวเราเข้าไปทำให้นะครับแล้วก็เสนอให้ทาง ท่องเที่ยวนะครับทางทททนะครับช่วยพิจารณาอีกทีหนึ่งว่าเห็นคล้องต้องกับเราไหมนะครับก็จะไปช่วยพวกเรานะครับว่าเราจะประเมินสามดาวสี่ดาวห้าดาวเนี่ยเดี๋ยวทาง มหาลัยนเรศวรกับทีมวิจัยไปช่วยทำให้นะครับแล้วเดี๋ยวขอเสนอให้ทางทททพิจารณาอีกทีหนึ่งว่าเห็นพ้องต้องกับเราไหมนะครับหรือว่ามีข้อเสนอแนะอะไรเพิ่มเติมเราจะได้ช่วยปรับแก้ไขให้พวกเราก็จะได้ไม่ต้องไปนั่งประเมินเองนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทางโครงการวิจัยจะมาช่วยดูแลและมาช่วยสนับสนุนนะครับแล้วก็หมดโครงการนี้เราไม่ได้ไปไหนนะครับเรายังติดต่อประสานงานกันนะครับในไลน์กลุ่มอยู่นะครับเราสามารถที่จะจัดกิจกรรมอะไรเพิ่มเติมได้นะครับก็ขออนุญาตนำเรียนสั้นๆครับ ท้ายที่สุดต้องขอบคุณท่านผู้การนะครับ ที่ให้โอกาสเรามาชี้แจงโครงการนะครับ แล้วก็ได้พบปะพี่น้องเกษตรกรทุกท่าน แล้วก็ผมเองก็เป็นเกษตรกรเหมือนพวกเรานะ ผมทำสวนอยู่ที่ซับไพวันนะครับ ที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับ เป็นสวนทุเรียน แต่มีประมาณสักสิบไร่ฮะไม่ไม่เยอะมาก แต่ว่ามีมะม่วงด้วยมีอะไรด้วยเบ็ดเสร็จแล้วมี ยี่สิบสี่ ไร่ นะครับ แล้วก็ เป็นอะไรนะ เป็นอาจารย์มหาลัยแล้วก็ทำงานวิจัยเรื่องของผลไม้นะครับ ถ้ามีอะไรให้ผมรับใช้ยินดีนะครับ เช่นดอกร่วงทำยังไงไม่ให้ร่วงอะไรทำนองนี้นะครับ ก็ยินดีนะครับ ขอบคุณมากครับผมครับ
เอ่อเดี๋ยว ขอโชว์สไลด์สุดท้ายอะค่ะที่จะเป็นไลน์กลุ่มเอาไว้แจ้งข่าวสารเรื่องการอบรมอะค่ะ
ครับ
แล้วก็
แต่เอาไลน์ของทททก็ได้คิดว่า
อ๋อได้
ใช่ครับอันเดียวกันได้ครับ
ได้
ขอบคุณครับครับ
ครับก็ขอบคุณท่านอาจารย์นะครับ จริงๆก็น่าจะเป็น